แล้วก็ลุกขึ้นมาหุงข้าว เสร็จแล้วก็ ซิ่งมอเตอร์ไซค์ เอากระเป๋านักเรียนเนี่ยไปจองที่รถเมล์นะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาปลุก ให้ลูกๆตื่น แล้วก็ให้มากินข้าวที่อาม่าทำนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยความที่อาม่าอยากให้ลูกเนี่ยได้ไปเรียนในตัวเมือง แล้วก็ มีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ ท่านลุกขึ้นมาทำอาหารมาเปิดประตู มาเข็นรถมอเตอร์ไซค์มาขับรถมอเตอร์ไซค์เอากระเป๋าไปจองที่ให้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นเรื่องที่ผลักดันให้ลูกๆทุกคนเนี่ย มีกำลังใจที่จะ ตั้งใจเรียนอย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งตอนที่เมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ยครับ ตอนที่ท่านอายุ 80 กว่าจะ 90 แล้ว แล้วก็ล้มกระดูกหัก ปรากฏว่าต้องไปผ่าตัดนะครับ พอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย ต้องทำกายภาพ แต่คุณหมอที่ทำกายภาพเนี่ยบอกเลยครับว่าทำไมอาม่าลุกขึ้นมาเดินได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถามเคล็ดลับว่าทำไมอาม่าถึงเดิน ได้อย่างเร็ว บอกคำเดียวครับว่าถ้าเกิดยังเดินไม่ได้จะไม่สามารถมาทำกับข้าวให้ลูกกินได้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งครับ
โอเค
ครับ ครับครับก็รักว่าก็ขอให้มานั้นสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรา 123 ปีนะครับ ผมระบุตัวเลขเลยนะ
เล่าสมัยที่เดินจากปั๊มมาบ้านอาม่าหน่อยดิ
หลังจากนั้นเราไม่ให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวมันยาวผมไม่รู้จะย่อยังไง
อันนี้ก็มี
ครับ แต่มันก็เป็นความทรงจำที่ดีๆครับผมก็เป็นอะไรที่ผมก็ยังจำอยู่ตลอดนะครับ ครับ ก็ แข็งแรงครับมา123 ครับ แล้วก็แบบนะครับห้ามหยอดน้ำข้าวต้มเลยผมไม่ยอม
นี่เป็นสที่ผอ.สวรสก่อนดีไหม
ได้
เชิญ
เชิญพี่ก๊อฟนะคะ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
นั่นมันหยิบขนมจีบครับ
โอเค
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโกถือให้หน่อยนะครับโก